จดทะเบียนปีที่แล้วคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ 4,300 กว่าบาทเท่านั้นโอ้โหฟังแล้วดูแบบโอ้โคตรแบบ โคตรน่าสนใจเลยนะอ่ะสวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE เช่นเคยวันนี้พามาชม Triumph Trident 660 นะ คันที่แล้วไปกันอย่างไวเลยสเปคใกล้เคียงกันมากนะครับแต่คันนี้ได้เรื่องการจดทะเบียนที่ลากจดอันยาวนานลากมาถึง4 ปีเลยทีเดียวเชียวนะไม่รู้ลากมาได้ไงจดทะเบียนปี 68 นี่เองนะล่าสุดนะครับโมเดลปี 2021 รถบ้านแท้มือเดียวไมล์หลักพันนะมาดูทรงก่อนทรงบอกเลยว่าแต่งองค์ทรงเครื่องเฮ้ยดูดีมีอนาคตนะมือเบรกนี่ Triumph ตรงรุ่นเลยพับได้ยืดได้นะครับปรับได้ด้วยแล้วก็กระจกปลายแฮนด์ รุ่นนี้ต้องใส่กระจกปลายแฮนด์กลมๆเห็นไหมหัวมันจะแบบ กลายเป็นมีเขาอ่ะ ไม้สวยๆนะระบบไฟก็ LED นะครับไฟ LED สวยๆนะไฟกลมหล่อๆเลยกาดหม้อน้ำรุ่นนี้เพิ่งเคยเห็นไม่ใช่รุ่นนี้หลายๆรุ่นไม่เคยมีใครทำนะ กาดหม้อน้ำสแตนเลสแบบเงาโหงงเลยเฮ้ยแต่ได้รถมันสีขาวไงเอ้ยรถมันสีดำตัดขาวไง โช้คโชว่านะครับสวยๆงามๆร่องรอยแทบไม่มีเลยยางเต็มเปี้ยเลยดอกนั้นนะตึ๊บๆนะยางเขาให้ของดีมาอยู่แล้วมิชลินนะครับจานดิสเรียบโอ้โหเรียบเลยเรียบจริงนะปั๊มนิชชินแล้วก็ดูคอท่อล้างให้เรียบร้อยคันนี้เสริมด้วยอกล่างนะครับติดอกล่างเพิ่มแล้วก็มี อะไรนะครอบแข้ง มีครอบแข้งเพิ่มให้เรียบร้อยนะเรียบมุมดีมีอนาคตท่อเดิมๆเป็นท่อที่แอบดีมากๆนะดูแล้วแบบ ไม่ จำเป็นต้องเปลี่ยนได้อะนะเป็นไงเหลี่ยมดีจานดิสหลังโอเรียบ ชอบตรงนี้แหละการดีดหลังนะเป็นเหมือนคล้ายๆของพวก MT-09 นะครับพวกไดเวลนะหล่อๆโชว์ท้ายแบบมนๆอย่างนี้นะ นี่ไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรท่าไฟอันเดียวจบๆนี่ โอเคแล้วก็มีกันใจเล็กกันตกหรือว่าจับหลัง นั่นเองนะครับมีมาให้เรียบร้อย บอกเลย รถเปล่าๆไม่มีนะกระซิบพูดเหมือนเดิมเลยอ่ะโซ่สเตอร์ล้างเคลือบให้เรียบร้อยนะครับร่องรอยการล้มหนักชนหนักไม่ต้องคุยนะ แทบไม่มีให้เห็นนะครับกาดซ้ายขวามาเลยเห็นเขาลูกค้าบอกว่าติดมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะกาดเนี่ย ติดมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะเป็นชุดแต่งของศูนย์เลยเห็นว่านะ อ่ะเฮ้ยใครสตาร์ทรถวะอ่ะโอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเลขไมล์ มาดูเลขไมล์กันก่อนนะกล้องถอยไปไกลเลยไม่แท้แน่นอนนะครับใครกอเราไม่กอ 7,100 กิโลเท่านั้นนะ ฟังเครื่องดีกว่า น้ำมันไม่มี โอ้ มีโหมดการขับขี่ให้เลือก2อย่างนะครับ รถกับเลน เอาเรื่อง อย่างที่บอกรถรุ่นนี้มันเบานะแล้วก็เตี้ยด้วยว่ะ ทั้งเบาทั้งเตี้ยทั้งสั้นทั้งแบบคือบอกเลยว่าในเมืองเนี่ยโคตรเหมาะนะเบามากๆนะครับใคร650คันแรกเนี่ยคือโอเคเลยนะ มีอะไรนะการลอยหัวเข็มขัดแล้วก็การลอยฝาถังมาให้เรียบร้อยนะโอเค เลทมาดูเลทผ่อนกันดีกว่าเมื่อกี้เกือบจำไม่ได้ ออกรถที่เริ่มต้น 15% บวกๆนะครับออกรถแค่0 บาทเท่านั้นไฟแนนซ์กรุงศรีจัดได้ทั่วไทย พร้อมประกันรถหาย1 ปีอันนี้บอกเลยเน้นย้ำประกันรถหายนะจริงๆอาจจะโดนชั้นหนึ่งเพราะว่ารถมันเพิ่งจดปีที่แล้วแต่ถ้าลูกค้าเครดิตดี เราคุยต่อรองกับกรุงศรีให้เป็นประกันรถหายได้นะครับเครดิตดีนะต้องดีนะ ส่วนออกรถเดี๋ยวหน้าเมื่อกี้เท่าไหร่0 บาท ออกรถ0 บาท 15% บวกๆนะครับผ่อนอยู่ 5,400 กว่าบาทนะครับ4 ปีจบนะหรือ ถ้ามีเงินหน่อย ออกรถ 6,400 6,400 นี่คือเรท 20% แล้วอันนี้จะได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับถูกลงไปอีก1 บาทจะผ่อนเหลือ 5,000 xx ก็50 xx มีตัวเลขนะมีหลัก10นะครับอันนี้เหลือ4 ปีเหมือนเดิมแต่ สำหรับสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ออกรถ 20% เท่านั้นสามารถยืดผ่อน5 ปีได้นะ ถูกลงเลย5 ปีก็จะเหลือ 4,300 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ5 ปีใช้เงิน 6,400 บาทนะโอเค รายละเอียดก็ประมาณนี้เน้นย้ำว่าอันนี้คือเรทของประกันรถหายนะไม่ใช่ประกันชั้นหนึ่งแต่อยากจะทำก็ได้นะครับเพราะจริงๆคันนี้มันต้องโดนทำชั้นหนึ่งนะเพราะปีมันอะแต่ขอได้โอเคมาดูราคาเงินสดกัน ราคาเงินสดบอกเลยว่าเร้าใจมากๆเลย ได้การจดทะเบียนปีที่แล้วเป็นของแถมนะ เงินสดรถแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างนี้มือเดียว 6,000 โลเอ้ย 7,000 โลอยู่ที่ 179,000 บาทราคาเดียวกับคันที่แล้วเลยนะแต่ผมว่าคันนี้แอบสวยกว่าหน่อย แอบสดกว่าหน่อยนะเลขไมล์ก็ลดลงไป1,000 โล โอเคประมาณนี้นะครับดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35หรือว่าโทร 0956495564 รับแลกและรับเทิร์นทุกรุ่นละพบกันใหม่คลิปหน้า